สวัสดีครับพี่น้องไปเช้าอีสานบ้านนอกนาสายแข็งมักจวดจังครับกับผม มาครับพี่น้องจะทำการ วัดเชือกครับผมวัดเชือก ก็ไม่ทราบว่าพี่น้องป้องปลายสายบินทุกท่านครับ เชือก เขียวที่เราซื้อมานะครับเนี่ย ตัวนี้มัน สองจุดห้า มิลครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องรู้ ถึงความยาวของมันหรือเปล่าครับว่ายาวประมาณกี่เมตรครับผม ผมก็ยังไม่รู้ครับพี่น้องผมก็ยังไม่รู้ส่วนพี่น้องบางท่านที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับผมรู้แล้วก็รู้อีกก็ได้ครับ อยากจะรู้ว่าม้วนหนึ่งมันมีความยาวเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะทำการผูกที่ต้นไม้นี้ครับ ผูกต้นไม้นี้แล้วก็นู่นครับขึงตรงไปเลยครับ ขึงไปถึงนู่นครับแล้วก็วัดดูครับ ใช้แอปลิง วัดดูว่าความยาวจะเท่าไหร่ครับโอเคครับผมเริ่มกันเลยครับผม ไปครับพี่น้องไปเลย ไปกันอย่างรวดเร็วเลยครับ แบตกล้องก็ใกล้จะหมดโอ้ยลืมชาร์จแบตมา นี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ยมีวัวด้วย วัวมาขวางตัวหนึ่ง เชือกแต่ละมิลเนี่ย ความยาวมันก็ ไม่รู้จะความยาวเท่ากันหรือเปล่าครับ แต่ที่ผมเข้าใจว่าเชือกเส้นใหญ่เนี่ย ความยาวมันอาจจะสั้นกว่าครับ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ น่าจะได้เยอะครับผม ความยาวน่าจะได้เยอะ อย่างตัวนี้ สองจุดห้า มิลครับ สองจุดห้า มิล เอาไว้ปล่อยว่าวจุฬาสัก เมตรเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบห้ากำลังดีครับผมกำลังสวย นี่ครับ หมดไปเรื่อยๆแล้วครับผมเริ่มหมดไปเรื่อยๆแล้ว ผมเดาคร่าวๆว่ามันน่าจะประมาณสองร้อยเมตรครับพี่น้อง สองร้อยเมตร ผมกะเอานะยังไม่เคยวัดสักทีครับ นี่ครับมาไกลพอสมควรครับพี่น้อง มาไกลพอสมควร ตอนนี้ก็ถึงพระใหญ่แล้วครับผม ถึงพระใหญ่แล้ว โอ้ ใกล้หมดแล้วครับผมใกล้หมดแล้ว แบตก็จะหมดเชือกก็จะหมดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ดูว่าไหนจะหมดไวกว่ากัน น่าจะไกลพอสมควรอยู่เดี๋ยวลองลากให้ตึงๆหน่อยดิ นี่ครับพาใหญ่ มาพี่น้องนี่คือจุดปลายเชือกครับผมนี่คือจุดปลายเชือก อยู่หลังพาใหญ่มานี่ครับ สุดพอดี เดี๋ยวทำการวัดกันครับพี่น้อง ว่ามันจะกี่เมตรครับโดยใช้แอปลิงครับผม แอปลิงแอปวัดเนื้อที่ครับผม วัดเป็นเมตรไปเลย ว่ามันได้กี่เมตรขึ้นไปตรงจุดผูกเชือก นี่ครับด้านหลังผมก็สระพอดี ถึงขอบสระพอดีครับผมถึงขอบสระพอดี ถ้าซื้อสองม้วนก็น่าจะประมาณนู่นแหละครับป่ายูคาครับผม กลางป่ายูคาเลยครับตีนโคกบ้านของเราครับ ถ้าสองม้วนนะ ม้วนหนึ่งก็ ปล่อยซอดแจ้งได้ครับม้วนหนึ่ง ถ้าลมดีๆลมล้วนๆดีๆก็อยู่สูงเติบครับโอเคครับผม มาเริ่มทำการวัดเลยครับ เดี๋ยวขอใช้ แอปลิงจากมือถือครับวัด พี่น้องรอชมด้วยกันเด้อครับว่าผมเดินไปถึง จุด ที่เชือกผูกเอาไว้กี่เมตรครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
โอเคครับพี่น้อง วัดมาเรียบร้อยแล้ว ถึงจุดพิกัดที่ผมผูกเชือกครับ สองร้อยสี่สิบเมตรครับพี่น้อง สองร้อยสี่สิบเมตร จริงๆถ้าตีเอาความตรงความโค้งผมก็ตีไปเลยครับประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรครับพี่น้อง น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรคร่าวๆครับ ถ้าเอาตามความตรงครับผม ผมมีโค้งนิดนึงครับมันก็เลยวัดได้สองร้อยสี่สิบเมตรครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับเชือกตัวนี้ซื้อมาใหม่ๆครับ สองจุดห้า มิล เอาไว้ปล่อยไอ้ชาติครับบินค้างคืนครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เก็บเชือกเข้าบ้านครับผม รู้คำตอบแล้วครับสวัสดีครับ